ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ZUKOAD Dodo และคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่เราจะทำลงใน channel ของเรา นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา8โมงเช้าเนาะ ก็แบบสภาพหน้าก็แบบ อาจจะดูแบบโทรมๆนิดนึงนะ คนเพิ่งแบบ8โมงเช้าเนาะ feel อารมณ์ ก็แบบว่า วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนกันไปที่ คาเฟ่ใหม่แถวองครักษ์จังหวัดนครนายกเรานี่เองนะครับแบบว่ามาง่ายมากเลยนะครับเราก็จะไปแนะนำกันเนาะแล้ววันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญนะครับมากมายเลยเนาะเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันโอเคงั้นวันนี้เราไปกันเลยดีกว่าแต่งตัวกันไป
I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you.
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาด16นะเซเว่นเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นวันนี้เราจะมารอดูกันว่าจะมีใครมาร่วมทริปกับเราบ้างโอเคปะ สุดปังแน่วันนี้ อย่าลืมใส่แมสมาด้วยนะเวลาออกจากบ้านช่วงนี้โควิด -19 ก็ระบาดแบบรุนแรงมากในไทยเนาะ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ลำคลองคาเฟ่ เป็นคาเฟ่นะครับเปิดใหม่ย่านนครนายก แบบมาง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะมาจากธัญญะหรือว่าลำลูกกานะครับและตอนนี้นะครับเราได้สั่งอาหารไปเป็นแพนเค้ก honey toast นะครับแล้วก็เป็นน้ำโกโก้นะครับราคาย่อมเยามากเลยนะครับที่นี่มากันได้นะครับและวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกับแขกรับเชิญตรงที่ถ่ายรูปทีเดียวเลยนะครับและ อย่าลืมมากันนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากคาเฟ่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสถานที่แบบถ่ายรูปได้เลยเนาะ อันนี้นะครับแล้วก็แขกรับเชิญของเราก็คือน้องยาดา ผู้ร่วมทีมของเรานะครับ แล้วก็เป็นนิมูนานะ และน้องนาเดียเนาะ คือคาเฟ่แบบ ชิลมากทุกคน
บรรยากาศคือแบบคือดื้อนะคะทุกคน
feel แบบ ต่างประเทศมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมแบบตอนที่พวกเราถ่ายรูปกันด้วยเนาะไป และในส่วนนี้นะครับก็แบบ มีแบบเป็นแคมป์เป็นเอยอะไรเอยกลุ่มให้ถ่ายรูปนะครับเราไปดูภาพกันเลย
I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you.
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการทัวร์ที่ดูคองคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ใหม่ย่านนครนายกนะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย